สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pornpim Official นะคะ วันนี้นะคะเหมียวก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ก็คือมาที่ทุ่งนานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทำข้าวเที่ยงกินที่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะกอกนะคะ เป็นมะกอกที่ไว้สำหรับใส่ส้มตำนะ ก็ต้นใหญ่มากๆเลย ลูกก็เยอะนะคะ อันนี้พ่อเป็นคนปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ นี่ก็เป็นต้น เอ่อ แผ่บารมีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ปลูกเพื่อให้ร่มเงานะคะ เราจะพาทุกคนมาลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างเนาะ ค่ะ ก็เป็นนาข้าวนะคะ ด้านซ้ายมือก็เป็นสระน้ำค่ะ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ก็ถือว่ามาฟอกปอดแล้วกันเนาะ เราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนไกลนะคะ ก็มาที่ไร่นาตัวเองนี่แหละ ก็ถือว่าพักผ่อน ถือว่าผ่อนคลายได้เหมือนกันนะ ไปค่ะ หิวแล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นบ้านพักที่อยู่ทุ่งนานะคะ ก็พ่อแม่ก็ปลูกไว้สร้างไว้เนาะ โรตีโรตี ศาลานี่มีอายุแบบว่านานมากๆเลย ตั้งแต่ที่น่าจะสิบกว่าปีแล้วนะคะ เอ้ย ยี่สิบปีได้แหละเนาะ นี่นะคะ ก็มีผุพังไปตามกาลเวลาแหละเนาะมีเอากล้วยมากินด้วยสองลูกนะคะ น้ำปลาเนาะ พอดีจะเอาไข่มาเจียวนะคะ นี่ก็เป็นผงนัวเนาะ ใครไม่ใส่ก็ไม่ต้องกินนะคะ เอ้ย ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ยาหม่องด้วย กระทะค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะทุกคนเลย จะเป็นเออค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สปิกนิกนะคะ นี่นะคะ ซื้อตั้งแต่ซื้อมานี่ ยังไม่ค่อยได้ใช้งานหลายครั้งเท่าไหร่นะคะ ใช้งานแค่ ครั้งสองครั้งเองมั้ง
ที่ปลูกเมียวไม่ได้ปลูก ครับก็ซื้อ นี่ตัวปลากระเดา อย่างเงี้ยสีน้อย นี่น่ากินยังกระเซ
เอาน้ำมันน้อยไปหน่อยนะคะ
อืมทุกคน ใกล้จะได้กินแล้ว
นี่นะคะ ไข่เจียว อาหารก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีไข่เจียว มี อุเพียนะคะ แล้วก็ส้มตำค่ะ อันนี้เป็นยอดผักเกษตรนะคะ ข้าวเหนียว มาลงมือกินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวลองชิมไข่เจียวกันนะคะ อืม ไม่เลวค่ะ ใช้ได้ มีลูกน้องมาด้วยนะคะ สองตัว โรตี ซุปเปอร์ เดี๋ยวเหมียวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้หิวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ